ตรงนั้นมันไม่มีทางไปเธอจะไปไหนนั่นน่ะ มันตันมันหลงทางไหมเอ๊ะหรือว่ามันเป็นตุ๊กตาวะ มันกำลังมองหาอะไรกินไหม จับมันไปปล่อยตรงนั้นหน่อยดิอยากจะรู้ว่ามันจะทำยังไงเฮ้ยอันนั้นมันเป็นประตูน้ำไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะ ว่าจะเข้าประตูน้ำเหรอ เฮ้ยเราไปดูไหมนี่นี่ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วระดับน้ำมันใกล้เคียงกันแล้วเท่ากันแล้วประตูก็เปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็เรือมาโอ้โห เจ๋งมาก เฮ้ยกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งเลยอะตอนแรกนึกว่าใครทำน้ำผึ้งหกเออถ้าเกิดมันชนทำไงเนี่ย เฮ้ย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 
กลมๆอยู่ วนเลย
วนเลย
แต่ว่ายากกว่าขับรถ
ยากดิขนาดขับเรือในเกมยังยากเลยสตาฟเป็นห่วงเลยเอ้ยเดี๋ยวเรือฉันจะ เฮ้ยมันมันมันส่ายมากอะ <laughs> มันส่ายมากเฮ้ยจะถึงไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่ามาชนฉันไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงฝั่ง <laughs> อย่าไปชนฉัน
ใจเย็นใจเย็นเหมือนปิดประตูทั้งสองทางเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยน้ำให้น้ำมันขึ้นมาพอขึ้นมาเท่าระดับกับเรือที่จะมาทางนี้แล้วปุ๊บ เรือก็จะแล่นมาทางนี้ได้ พอแล่นมาปุ๊บ เขาก็จะค่อยๆปล่อยน้ำลงให้ระดับน้ำมันลดลงเสร็จปุ๊บพอมันลงปุ๊บเรือมันก็จะผ่านไปตรงนั้นได้ดูซิว่าเรือมันจะผ่านตรงนี้อย่างไร ตื่นเต้นเวอร์ เราก็ต้องตื่นเต้นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเนาะ แล้วประตูมันจะปิดยังไงประตูปิดแล้วประตูปิดแล้วเอาปิดเร็วๆสิอุ้ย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 เรือมันขึ้นมาเรือมันขึ้นมา ปิดสนิทแล้ว แล้วเขากดปุ่มประตูเปิดยังไงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
เขาโทรหาเหรอ
ไม่ได้โทรนะเขาแค่กดกดกดเฉยๆ
กดแอปเหรอ
ไอ้เครื่องเล็กๆที่มีสายต่อ
อ๋อเขากดเขากดจากเครื่องตรงนั้น ว่าให้ประตูเปิดประตูปิดใช่ไหมโอ้ดีจังเลยเนอะ
แล้วเอาเอาเชือกมาคล้องเรือให้ไม่ให้มันสายกัน
อ๋อ ประตูนั้นปิดแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำมันขึ้นมานะเพราะมันรอนานเหมือนกันเนอะว่าไหม
ก็เขาเปิดประตูแง้มไว้นิดนึงทำไม
ให้ฝนมันเข้าเขาแย้มประตูไว้ทำไมถามเขาหน่อยดิ
อาจจะให้อากาศเข้า
เปิดประตูไว้ทำไมเดี๋ยวฝนเข้าอันนี้มันเป็นระบบของสมัยโบราณใช่ไหม
ดูเป็นไม้อย่างนี้นะแต่มันเป็นโครงเหล็กนะเขาพยายามทำให้มันดูโบราณแต่ความจริงสะพานนี้ก็เป็นโครงเหล็กแล้วก็เอาไม้มาแปะให้มันดูโบราณเฉยๆไม่เห็นเอา
อืม เปิดแล้วประตูเปิดแล้วโอ้ยน้ำวนน้ำวน
รอกันประมาณสักเกือบห้านาทีเรือทันสมัยท่ามกลางหมู่บ้านโบราณ